เด็กๆอยู่ในที่ของพวกเขาและรอรอการเริ่มต้นอย่างตั้งใจสุดๆขนาด M สำหรับลิลลี่ขนาด S สำหรับแมรี่ และขนาดใหญ่สำหรับแอนดี้ มาเลยแมรี่เล็กไม่ได้หมายความว่าแย่เสมอไป เริ่มกันเลยดีกว่าแอนดี้ นายโชคดีมากๆ พริกขี้หนู กล้าพอปะล่ะมันเผ็ดมากๆแต่อย่างไรก็เป็นพริก แมรี่ก็โชคดีที่ได้ชิ้นเล็กไป โอ้ยดูหน้าเธอสิ แมรี่จัดการให้หมดแล้ว โอ้ยมันเผ็ดใช่ไหมเผ็ดมากๆเอ้ยอย่าขำกันสิทุกคน ดื่มให้หมดแมรี่ หมดแล้วครั้งนี้ มาดูกันว่า คนอื่นจะเป็นยังไง
Ooh.
รอสักครู่สิเอ็นลิลลี่คุณทำได้แต่ว่า แค่สองสามคำคุณทำได้ อะไรนะลิ้นเธอร้อนหมดแล้ว ไอ้ยา ลิลลี่ลิ้นของเธอ ร้อนไปหมดแล้วใช่ไหม โอ้ยฉันต้องกินอะไรสักอย่างแล้ว อะไรนะยังไหม้อยู่เหรอ อย่าเอาไฟไปเผาในโต๊ะสิ ทำยังไงดีเนี่ย ฉันจะกินสิ่งนี้ได้ยังไง บางทีฉันกินอย่างมันอย่างรวดเร็วฉันจะสังเกตไม่เห็นมันไม่ได้ผล ฉันรู้สึกไม่ได้ปากฉันแสบไปหมด ไม่พอแล้วขอน้ำหน่อยได้ไหม โอเคจิบอีกอึก ลิลลี่อย่าขำเพื่อนของเธอสิ เขากำลังจะร้องไห้อยู่แล้ว ใช่แล้วตลกมากๆเลยใช่ไหมล่ะ มันดูเหมือนว่าน้ำจะไม่ช่วยเขาอีกต่อไป ต่อไปก็เป็น challenge ต่อไปของพวกเรา หนึ่งสองสามเริ่มแจก
Oh.
เย้ในที่สุดแอนดี้ก็ได้สิ่งที่เล็กที่สุดไป อะไรนะแมรี่เธอได้รางวัลใหญ่ไปโชคดีจังทำไมล่ะ เธอถูกรางวัลชิ้นใหญ่โชคดีจัง ทำไมล่ะวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน อร่อยเลย แอนดี้ขอหน่อยได้ไหม แอนดี้เธอต้อง ใช้กินของเธอไปสิ เอาวันนี้ไม่ใช่ของวันของนายแหละแอนดี้ เวลาหนึ่งแล้ว แอนดี้มันดีไหม โอ้ข้างหน้าฉันขออะไรที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยเถอะ เอ้ยแมรี่ระวังสำลักนะ มันดูเหมือนว่าตอนนี้แอนดี้กำลังมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ แอนดี้อยากจะแอบใส่อะไรเข้าไปในจานของพวกเธอ โอ้ย รู้แล้วมันคืออะไร ดูนั่นสิ เมล็ดกาแฟ สดๆเลย โอ้ยแมรี่มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ให้ฉันให้เสร็จอีกตั้งเยอะ แมรี่ก็คงจะได้กินเม็ดกาแฟไปเหมือนกัน เอ๊ะรสชาติแปลกๆฮะ เอ้ยทำไมมันรสชาติมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้น อย่าไปแตะมันนะพวกมันมีพิษ แต่ฉันก็ยังอยากจะเสี่ยงอยู่ดี เอาละ อันเล็กสำหรับลิลลี่ อันใหญ่สำหรับแอนดี้ อันกลางสำหรับแมรี่นี่แหละ ว้าว ใช่แล้วแอนดี้นายโชคดีจังเลย นี่อะไรเนี่ยลิลลี่วันนี้เธอกำลังลดน้ำหนักอยู่หรอ ฉันได้กินเหมือนที่ไม่เคยกินมาก่อนเลย และสำหรับเธอมันพอดีเป๊ะ โอเคถึงเวลากินได้แล้ว ลิลลี่แม้แต่เกลือก็ยังคิดถึงคุณเลย แต่ดูแอนดี้สิโอ้ยเขาตื่นเต้นที่สุด มันกลิ่นมันดีมากๆแต่ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง enjoy มื้อของพวกเขา แมรี่บอกหน่อย มันดีไหมมันอร่อยเปล่าเฮ้ย สัตว์ร้ายได้ตื่นขึ้นมาในตัวแอนดี้ เฮ้ย เขากินเหมือนยังกับสุนัขหมาป่า แอนดี้ตั้งสติหน่อยเธอทำให้สาวๆตกใจนะ แต่ว่าแอนดี้นั้นหยุดไม่ได้แล้ว ลิลลี่นั้นกังวลไปหมดเลย พวกพวกเขากำลังทำอะไรเนี่ย แต่แอนดี้หยุดได้แล้ว โอ้ยดูหน้าเขาสิ แอนดี้หยุด นายหยุดไม่ได้แล้วนายต้องกินให้หมด ตอนนี้นักล่าในตัวเขาก็ได้หมดแล้ว เอาล่ะตอนนี้เขากำลังกลายเป็นสัตว์กินพืช โอ้ยขอยิ้มหน่อย อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องกินเนื้อจนถึงวันพรุ่งนี้ โอเคแอนดี้ สาวๆตอนนี้รู้สึกแอนดี้กลายเป็น กลับมาปกติแล้ว เตรียมตัวสำหรับ ครั้งต่อไปได้เลย และนี่คือขนาด กลางเล็กใหญ่ เย้แอนดี้ชนะอีกแล้วตัวใหญ่ที่สุดเป็นของฉัน อุ้ยเรามีอะไรเนี่ย โอ้ยด้านขยะแขยงที่สุด ดูเหมือนว่าแมรี่จะชนะแล้ว ส่วนนายกินภูเขาของมะกอกของเธอไปซะ กินเกินเกินไปเถอะ เธอจะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติแต่ดูเหมือนเธอก็กินไปแล้วดูเหมือนว่าเมื่อก่อนจะรสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะอดทนไว้นะลิลลี่แต่ฉันมีไอเดียนะลิลลี่จะได้กินมะกอกยังไงไม่รู้ ฉันมีไอเดียนะ ลิลลี่จะได้กินมะกอกแบบไม่รู้จบใช่แล้วแมรี่พูดถูก มะกอกไม่อร่อยเลยจริงๆ ลิลลี่กินไปเต็มที่เลยไม่มองอย่างอื่นเลย เข้าใจแล้วในที่สุดเธอก็คิดออกนี่ไงล่ะของขวัญจากมิตร กินให้เต็มที่เลย <laughs> และตอนนี้นายก็ต้องจ่ายค่าเล่นตลกของนายแล้วรีบหน่อยรอบนี้กำลังจะจบลงแล้ว ตอนนี้มีมากขึ้นกว่าตอนเริ่มอีกนะฉันไม่น่าพยายามโกงเลย เคี้ยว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  และตอนนี้คือตอนจบยิ่งที่ยิ่งใหญ่ โดยแอนดี้จะได้จานที่เล็กที่สุดแมรี่จะได้จานที่ใหญ่ที่สุด และลิลลี่จะได้จานกลางไป เริ่มกันได้เลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะพวกเราได้หมากฝรั่งกันเนี่ยนะ แต่ว่ามีน้อยมากเลย ดูแอนดี้สิ มันอร่อยมากแต่มันมีแค่นิดเดียวเอง ลิลลี่เธอเป็นคนใจดีมาตลอดเลยใช่ไหม ตัดสินใจแบ่งแอนดี้หน่อยสิ รับไปเลยอย่าอายมาก สาวๆขอบคุณมากนะรอบนี้เป็นรอบที่ดีที่สุดเลย แอนดี้แมรี่จะให้เธอเหมือนกัน นั่นแหละรับไปเลยอย่าอาย ขอบคุณมากนะสาวๆ สุดยอดไปเลย ไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้แล้ว ญาติ ใจเย็นๆแอนดี้ค่อยๆกินก็ได้ ผมรู้สึกว่าสาวๆกำลังจะเล่นอะไรสักอย่างนะ ดูหน้าดูสิ ถึงเวลาที่จะเป่าลูกโป่ง บูม แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ตลกดีนะ แอนดี้นายน่าจะเห็นหน้าของตัวเอง ฉันลืมไปว่าพวกนี้เป็นผู้หญิงนายต้องระวังหน่อย อย่ากังวลเลยสาวๆเขาจะจำสิ่งนี้ไปแน่นอน รู้สึกว่ารอบนี้ก็จบลงได้แล้วแต่พวกเราไม่มีผู้ชนะเลย พิซซ่า ดูเหมือนว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเขา แซกละสายตาจากภูเขาพิซซ่าแสนอร่อยไม่ได้เลย ดูสิว่าเมมม่ามีพิซซ่าขนาดไหนน้ำลายไหลไม่หยุดเลย ความอยากอาหารของเจสก็ทำให้เธอได้ตื่นตัวมีดของเธออยู่ไหนล่ะ เธอคงจะต้องยืมจากแซกแล้ว อะไรนะเขาไม่ยอมให้หรอเพื่อนภาษาอะไรเนี่ย ดูเหมือนเจสจะไม่ค่อยโมโหเท่าไหร่นี่หว่า ว้าวพิซซ่าโรลเหรอ วิธีที่เยี่ยมยอดในการกินพิซซ่าไม่ต้องใช้ช้อนส้อม อร่อยที่สุด ดีมากเจสรวดเร็วและเรียบร้อยแซกถึงตานายแล้วนายต้องใช้มีดนายก็ควรใช้มันซะ โอ้แม้ว่ามันจะทื่อก็ตามเดี๋ยวนายต้องใช้แว่นด้วยเหรอ โอ้โหรู้แล้วทำไม เอ๊ะอย่าทำให้สาวๆตกใจสิ เฮ้ยหัวใจเกือบหยุดเต้นไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าพิซซ่าจะถูกตัดเรียบร้อยสำเร็จ แซกก็กินได้อย่างอร่อยอร่อย โอเคผู้เข้าร่วมคนต่อไป มีดเหรอสำหรับพิซซ่าเนี่ยนะ โอ้แย่จังทุกคนก็รู้ดีว่าพิซซ่ากินด้วยมือ ดีนะที่มันยังไม่เย็นลง อร่อยมากและเหมาะสำหรับมื้อด่วนๆ และอย่างที่เขาว่ากันเธอคงต้องลดน้ำหนักสักอาทิตย์หนึ่ง
What?
อะไรนะแค่คุกกี้ชิ้นเดียวเหรอขี้งกมาก เจสเธอโชคดีนะแซกได้อะไรมาก็ไม่รู้ กินแล้วอย่าบ่นโอริโอก็กินอยู่ ฉันพูดอะไรล่ะเนี่ยนี่มันอร่อยมาก นึกถึงของเล่นสมัยเด็กๆสิห่วงซ่อนที่เป็นสีสี เอมม่าก็มีของที่คล้ายๆกันแต่ทำมาจากขนม เอานมสักแก้วก็ดีนะ รสชาติสมัยเด็กๆส่วนผสมที่ลงตัว เอาไปเลย โอ้ยอย่าไปอิจฉาเขาสิ แซกเปิดกล่องของนายสิพวกเราทุกคนอยากรู้จะตายแล้ว นายได้ยินอะไรไหม
Huh?
ไม่มีเหรอ เปิดมันสิ ว้าวมันคือคุกกี้ เหมือนว่าจะเป็น Jack in the Box เลย ใส่เข้าไปได้ไงเนี่ย โอ้นั่นเป็นมุกที่ใช้ได้เลยนะ มาเลยแซกโชว์ทักษะของนายให้เราดู ฉันไม่ได้คาดคิดว่ามันมาก่อนเลยความสามารถพิเศษจริงๆ แซกดูเหมือนว่าทุกคนจะตัดสินใจว่านายโชคดีในรอบที่แล้วคราวนี้นายก็จะไม่ได้หมากฝรั่งต่อไป และเจสก็ได้แค่อันเดียว คราวนี้เอมม่าได้เยอะสุดแต่เจสก็ไม่เสียใจหมากฝรั่งชิ้นเดียวเหรอยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เอมม่าก็ไม่รีบร้อนเธอต้องการที่จะยืดเวลาแห่งความสุข ใครจะไม่อยากได้ล่ะ เอ้าโป่งหายไปไหนล่ะเป่าลูกโป่งเลย นั่นมันลูกโป่งบินไปหมดแล้ว แล้วแซกล่ะเพื่อน ถ้าฉันเป็นนายฉันจะพยายามให้หายดีกว่านี้ เห็นไหมล่ะ แต่ธุรกิจของเราสิ่งสำคัญคืออย่ายอมแพ้ความอดทนในการทำงานหนักจะทำให้นายผ่านพ้นไปได้ เอาละเอาเลยเลย ว้าวเร็วจริงๆ ดูเหมือนว่าแซกกำลังเตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้พวกเรา บางทีนายก็ไม่ควรที่ทำอย่างนั้นนะเอ็มม่าระวังไว้ โอ้ไม่นะตอนนี้แซกตัวเหนียวไปหมดแล้วเหมือนว่าเขาจะถูกคลุมไปด้วยน้ำผึ้ง ทุกคนมีฮอทดอกคนละชิ้นเป็นไปได้ไงเนี่ย และนี่คือมัสตาร์ดเหรอ โอเคก็ได้ เอ็มม่ายึดครองความได้เปรียบตามเช่นเคย ขอให้เธอโชคดี ดูเหมือนว่าเธอจะชอบนะแต่ทำไมเธอถึงลังเลล่ะ
Hmm.
อ๋อเธอตัดสินใจว่าจะล้างฮอทดอกด้วยน้ำเข้าใจแล้ว แซกลังเลและเจสก็คว้ามัสตาร์ด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเจสเธอไม่คิดเหรอว่ามัสตาร์ดมันเผ็ดนะ บางทีเธอก็ควรที่จะลองก่อนไหม โอ้ยดูสิ รีบไปแล้วเป็นไงล่ะ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
Uh-huh.
โอเคแซกถึงตานายแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวมากหลังจากเหตุการณ์ของเจสแต่การถอยหลังนั้นไม่ใช่ทางเลือกจริงๆ แซกเอาเลย รวบรวมความกล้าของนายไว้เทลงไปให้หมด แต่ก็เตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วย นั่นแหละที่ฉันพูดไว้ สาวๆมีใครมีถังดับเพลิงไหม ช่วยเพื่อนเธอแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะความเฉลียวฉลาดของเอมม่าฉันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละคือเหตุผลที่มีเพื่อนไว้ โอ้ดูเหมือนจะเป็นเยลลี่ตา เยลลี่ตาเนี่ยนะ เจสมีเยลลี่ตาเต็มจานไปเลย พวกเธอฉันคิดว่าพวกเธอโชคดีมากคืนนี้ เฮ้ยเธอคิดว่าไงล่ะฉันบอกกับเธอเปล่า โอ้ไม่ต้องสงสัยเลย แล้วถ้าจะใส่แผ่นปิดตาโจรสลัดเพื่อความสนุกล่ะ เอ็มม่าโจรสลัดตาแดง เอาล่ะพอแค่นี้ดีกว่า challenge รออยู่ถึงเวลาที่ลงมือทำแล้ว เป็นไงล่ะอร่อยเปล่า โอ้น่าจะอร่อยน่าดูเลย
Aha!
เอาล่ะแซกหลังจากการแสดงของเอมม่า นายก็อยากจะได้แสดงอะไรที่เจ๋งๆกันใช่ไหมล่ะ โอ้ยนายเก่งจังเลยแซก แต่ยังไงก็พูดตรงๆนะแต่ฝึกซ้อมมาเยอะไหมเนี่ย แต่สำหรับตอนจบทำอะไรพิเศษพิเศษหน่อย
Aha!
ว้าวเขาได้เยลลี่ตาสองอันพร้อมกัน ตอนนี้เจสถึงเวลาขึ้นเวทีแล้ว ฉันสงสัยว่าเธอจะทำอะไรให้พวกเราดู ดีจังที่มีเพื่อนที่พร้อมสนับสนุนเธอ ทุกอย่างสนุกขึ้นเมื่ออยู่ด้วยกัน แซกแต่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะโฟกัสและก็เล็งให้ดีๆสิ เพื่อนนายเล่นมากเกินไปแล้วเอมม่าช่วยอธิบายให้เขาฟังหน่อยได้ไหม นี่ไม่ใช่ challenge แต่มันคือปาร์ตี้นี่หว่า พิซซ่าเยลลี่และแพนเค้กด้วย ตอนน่าเสียดายที่เอมม่าไม่ได้ลองชิม แต่เธอทำอะไรไม่ได้หรอก แค่ดีใจกับเพื่อนๆของเธอก็มากพอแล้ว วิปครีมนี่เป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดสำหรับแพนเค้ก อร่อยที่สุดเลยแซกใจเย็นๆสิอย่ากินไม่หมด โอ้ดูเหมือนว่าเจสจะพร้อมที่จะโต้แย้งก็ตามเธอกำลังคิดเสนอและอะไรอยู่ โอ้ซอสช็อกโกแลตเหรอ แพนเค้กของแซกตอนนี้หมดแล้วและตอนนี้เขากำลังที่จะรีบไปช่วยเพื่อน เทช็อกโกแลตใส่จานเธอไปยังไม่ยั้ง เจสเป็นทางเลือกที่ดีไหมล่ะแต่เธออย่าเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่นบอกมาเลยเรามีซอสมากมายเช่นซอสทาบาสโก แพนเค้กชิ้นสุดท้ายแต่เจสไม่อยากจะยื้อไปแหล่งความสุขนี้ไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่าง โอ้ยน่าเสียดาย โอ้ยมันเริ่มได้ดีมาก โอ้เอมม่าดูเหมือนว่าเธอก็โชคดีเหมือนกันนี่ว่าบางทีแอบเป็นเพราะเธอดีใจกับเพื่อนๆของเธอจริงๆแซกนายจะแบ่งวิปครีมให้เธอบ้างไหม
อ่ะฮะ
ฮะนั่นดีมาก นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าความสุข แซกนายกำลังรอครีมเพิ่มอยู่เหรอฉันคิดว่าเธอกำลังเอาเปรียบนายอยู่นะ ฉันเห็นแล้วว่านายรู้ตัวเหมือนกันนายอยากจะสอนบทเรียนอะไรเธอหน่อยไหมล่ะให้เธอลองโฟมโกนหนวดหน่อยดีกว่าไหมดีไหมล่ะ เป็นไงล่ะเราทดสอบกันดี ไม่นะเอมม่าเธอกินไม่ได้ โอ้น่าเสียดายที่เธอไม่ชอบมัน ลูกอมทิกแท็กผมไม่แย่เลยนะ แซกพอใจมากๆและเจสก็มีความสุขสุดๆถึงเวลาลองแล้ว แต่เอมม่ามีขนมแค่ชิ้นเดียว อร่อยดีแต่มันไม่พออ่ะ อย่ากังวลไปเลยแซกจะบอกคุณว่ามันเยี่ยมเยี่ยมแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีรสชาติที่มันแตกต่างกัน แต่การที่จะลองทีละอย่างนั้นมันใช้เวลานานมาก กินให้หมดในคราวเดียวดีกว่า โอ้ย ลุยเลยแซก สุดยอดเพื่อน เจสก็ตัดสินใจไม่ยั้งมือเหมือนกัน เคลียร์ทางเธอหน่อย เธอต้องการพื้นที่เยอะๆ โอ้ยเหมือนภาพโมเสกเลย สวยงามไหมล่ะ สง่างามที่สุดเทเพิ่มสิ ตอนนี้เธอก็ลองให้แล้ว แล้วเธอจะเก็บมันหมดเลยเหรอ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะเธอเก็บทุกอย่างได้ เป็นไปได้ไงเนี่ย เธอเหมือนขึ้นดูดฝุ่นเลย และก็แน่นอน เป็นรางวัลไปกับลมหายใจที่สดชื่นเธอ